สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการธีเดช JTN วันนี้ ก็เป็นวันนะวันศุกร์นะครับ มีแต่ความสุขแล้วก็มีแต่รอยยิ้ม เสียงอะไรอะ เสียงนี้มันคุ้นๆนะเนี่ย แตกหักไปเลย แตกไปเลย แตกกระจาย วันนี้ผมก็จะพามาดูบรรยากาศรอบบ้านผมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้ไม่ยาวมีแต่สั้นๆนะครับ แต่ น่าจะไม่เกิน หลายนาทีนะครับ น่าจะประมาณ 2-3 นาทีแหละโอเคไปเดี๋ยวไปชมกันเลย นี่ก็คือบรรยากาศหลังบ้านของผมนะครับนี่ ก็คือห้องน้ำนะครับ มี2ห้องนะครับ นี่กับเนี่ย ไปเดี๋ยวพาไปดู เห็นอะไรไหม ไม่เห็นปะ วันนี้ก็ คลิปไม่ยาวนะไปเดี๋ยวตัดไปเลย ตอนนี้นะครับจักรยานผมก็ได้ซ่อมเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ นี่ครับ จากคันเก่านะครับ กลายเป็นคันใหม่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่พังไปเกือบ3 ปีอะ ก็นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ตรงนี้ก็คือแบบตอนนี้ผมเคยมาถ่ายคลิปดูไก่ของผมครับ <laughs> ตรงนี้ก็คือโรงสีข้าว นะครับบล็อกชีวิตประจำวัน ผมนะครับก็จะมาดูแถวๆนี้นะ นี่เครื่องสีข้าว แล้วก็มอไซค์พังมีอยู่2อันนะครับ มีอยู่2คันนะครับไม่เยอะนะครับ เอาโอเค กล้องเป็นอะไรเนี่ยเว้ย ทุกคนกล้องพัง กล้องพังนะนี่ เอ้ยไก่2ตัวนี้มันใหญ่แล้ววันที่จะเอาฝูงไก่ หนีผมอะทุกคน ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปก่อนนะ เอ้ยเจ้าไก่นี้